สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับสวัสดีเช้านี้วัน พุธที่ 30 มิถุนายน 2564 ครับพาทุกคนได้มาดูสวนเกษตรผสมผสานครับหลังจากที่ ผมได้เปลี่ยนคำว่า พื้นที่เชิงเดี่ยวครับให้กลายมาเป็น พื้นที่แบบผสมผสานนะครับ เปลี่ยนจากคำว่าสวนอ้อยสวนมันนะครับ ได้มาปลูกแบบนี้ครับ ปลูกขนุนปลูกกล้วยลงไปซึ่งก่อนที่จะปลูกขนุนปลูกกล้วยเนี่ยผมก็ได้ลง ก่อนที่จะ <laughs> ปลูกขนุน <laughs> ปลูกพืชหลายๆชนิดนะครับได้ลงกล้วยลงไปก่อนอย่างที่เห็นเนี่ยครับ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับดินแถวนี้จะเป็นดินที่เรียกว่าเป็นแบบเชิงเดี่ยวมาก่อนก็คือเขาจะปลูกมันปลูกอ้อยแบบนี้เวียนกันไปครับปลูกอ้อย4 ปีถัดจากนั้นก็เวียนมาปลูกมันนะครับผมก็มองว่าอ้อยมันเป็นวิถีที่ ยังไงล่ะผมมองว่ามัน ถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจมันล้มหรือมันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะกินอ้อยกินมันได้ผมก็เลยลองมาปลูกแบบนี้ครับ ต่อสู้กับความแห้งแล้งต่อสู้กับความที่เรียกว่ามันไม่สมบูรณ์ต่อสู้ที่สำคัญที่สุดคือ ต่อสู้กับความคิด ที่ชาวบ้านเขาคิดว่ามันน่าจะปลูกอ้อยปลูกมันมันน่าจะได้ดีกว่า นะครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่ผมได้ฟันฝ่าอุปสรรคจนกระทั่งถึง วันนี้นะครับแล้วก็วันนี้ครับมันก็เริ่มเห็นผลละ4 ปีผ่านไปครับผม ได้ปลูกกล้วยปลูก น้อยหนาที่ผมอยากจะกินผมมองว่าถ้าผมซื้ออะไรผมก็จะปลูกอันนั้นนะครับแล้วก็นั่นแหละครับ ขนุนผมก็ได้ปลูกลงไป ต้นกระท้อนครับที่อยู่ฝั่งทางด้านนู้นไกลๆ นู่นเลยครับ กระท้อนเริ่มที่จะสูงเท่ากับต้นกล้วยแล้ว นะครับแล้วก็ฝรั่งเนี่ยครับฝรั่งที่อยู่ด้านล่างตรงนั้น ก็เริ่มที่จะเก็บกินลูกแล้วนะครับหลายๆอย่างครับ ถัดจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยผมมองว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่ามัน น่าจะปลูกอ้อยปลูกมันดีกว่าตอนนี้ไม่น่าจะใช่น่าจะเปลี่ยนแล้วนะครับและที่สำคัญที่สุดนี่ครับมองไปเห็นไหมครับ น้อยหนาที่ผมได้ปลูกลงไปเมื่อ3 ปีที่แล้วตอนนี้ผมก็มาเก็บแล้วนะครับ นี่ด้านบน นะครับเริ่มที่จะแบบมีลูกให้ผมได้เก็บแล้ว เห็นไหมครับเยอะแยะเลยนี่ครับ พันธุ์บ้านๆครับ แต่ความหวานนี้แบบโอ้โหระดับห้างเลยทีเดียวนะครับหลายคนอาจจะมองว่าทำไมปลูกพันธุ์บ้านๆราคามันไม่ดีผมไม่ได้หวังว่าผมจะได้ขายผมหวังว่าผมจะได้กินและพอมันเหลือกินก็แบ่งพี่ๆน้องๆเนี่ยครับ น้อยหนา นี่ลูกขนาดนี้นะครับก็จะเริ่มเก็บเพราะว่า พอเป็นแบบพอมันเริ่มแก่ขนาดนี้มันจะสุกเร็วนะครับ ก็เริ่มเก็บแล้วนี่ครับเมื่อวานเก็บไปแล้วครู่หนึ่งนะครับวันนี้ตอนเช้ามาเก็บอีกครับเพราะว่ามันจะเริ่มสุกเร็วนะครับเห็นไหมครับมันร่วงมันอะไรนี่ครับ มันร่วงแล้วนกก็จะมากิน เมล็ดพันธุ์ก็จะหลุดลงในแถวนี้แหละนะครับนี่อันนี้คือ รอยที่นกมากินนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ครับเริ่มเกิดขึ้นแล้วก็ผลผลิตต่างๆเริ่มที่จะออกมาให้เห็น เห็นไหมครับผมได้ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็นี่ครับ นั่นคือ กระท้อนครับ เริ่มที่จะโอเคแล้วนี่ครับเห็นไหมครับว่าปลูกใต้ต้นกล้วยเลยนะครับ นี่เริ่มโตแล้วนะครับ เริ่มสูงขึ้นมาแล้ว ปลูกปีแรกๆนี่ต้องวางระบบน้ำดีๆครับเพราะว่าพืชยังไม่โตรากยังลงไม่ลึกนะครับก็ต้องดูแลเขาหน่อย แต่พอเข้าสู่หน้าฝนแล้วก็จะสบายหน่อยครับเพราะว่า น้ำนะครับมันไม่มีปัญหาหน้าฝน ฝรั่งนะครับอันนี้ปลูกได้2 ปีแล้วนะครับ ปลูกแบบกระท่อนกระแท่น จะรอดแหล่ไม่รอดแหล่นะครับเริ่มมีลูกติดแล้วนะครับ นี่ครับดินไม่ค่อยสวยอย่างที่อธิบายไปนะครับ ฝั่งทางด้านนี้นะครับ กล้วยฝรั่ง ขนุนนะครับ ฝรั่งดินตรงนี้จะไม่สวยครับ ผมได้นำขนุนมาปลูกนะครับเปรียบเทียบกับบริเวณหน้าบ้านหน้าบ้านผมนี่มีลูกแล้วครับแล้วก็ต้นสูงท่วมหัวแล้ว แต่ว่าบริเวณที่ปลูกฝั่งนี้ครับเห็นไหมครับแค่นี้เอง นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็จะ พยายามที่จะดูแลต่อไปนะครับ ก็คาดว่าเดี๋ยว มันก็คงจะ สวยขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับ ต้นไม้มันก็คงจะโตขึ้นไปเรื่อยๆมันคงจะไม่อยู่เท่าเดิมนะคาดว่าอย่างนั้นนะครับ ทางด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน นะครับโดยที่ ปลูกกล้วยนั่นแหละเป็นพี่เลี้ยงครับส่วนหญ้าอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ เดี๋ยวก็จะไถกลบนะครับมันก็จะกลายเป็นอินทรียวัตถุต่อไปนี่ทางด้านนี้ กระท้อนครับก็เริ่มโตที่จะสูงเท่ากับต้นกล้วยแล้ว อีกปี2 ปีครับเดี๋ยวผลผลิตผมมันก็จะเกิดขึ้นเห็นไหมครับฝรั่ง แถวนี้ไล่ไปเลยครับฝรั่งกล้วย ฝรั่งสลับกันไปแล้วก็จะมีขนุนพวกนี้เลยครับ หมุนเวียนกันไปนะครับตรงนี้ก็จะปลูกมันเทศนะครับ ตรงกลางร่องแต่ว่าหญ้าก็จะขึ้นรกไปหมดเลย นะครับก็ไม่เป็นไรครับได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับอย่างไรเนี่ยผมก็จะไม่ขาดทุนนะในมุมมองของผมนะครับถ้าในกรณีที่เราปลูกมันถ้าเราไม่ถอนมันก็จะเน่าแล้วแหละนะครับป่านนี้ พาทุกคนเนี่ยมาดูกันครับเช้านี้นะครับที่ปลูกนั่นปลูกนี่ลงไปว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ กระท้อนกล้วย นะครับแต่ที่สำคัญที่สุดคือได้เก็บผลผลิตแล้วนะครับก็คือน้อยหนา มะละกอนี่ครับ มะละกอมันเข้าสู่หน้าแล้งช่วงเมื่อกี้ครับ ตามที่เห็น เดี๋ยวเราจะเดินไปเก็บน้อยนาอีก ทางหนึ่งนะครับเดินไปดูกันครับ เมื่อวานนี้เก็บมาแล้วรอบหนึ่ง วันนี้คาดว่าน่าจะ สุกอีกนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน หญ้าขึ้นเร็วครับช่วงนี้ช่วง ฤดูฝนครับ ตรงนี้ก่อนหน้านี้ผมก็จะหว่านปอเทืองครับไถกบแล้วรอบหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ หญ้าก็เริ่มเขียวขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวคงจะต้องมีการไถกลบอีกรอบนะครับ แต่ตอนนี้ให้น้าได้ ตัดหญ้าไปให้วัวก่อนนะครับไปเลี้ยงวัว นี่ครับ ท่านก็จะตัดเห็นไหมครับ บริเวณตัดหญ้าอย่างน้อยผมก็จะได้แบบ ให้พี่ๆน้องๆครับได้ เกิดประโยชน์ในการที่จะ ทำนั่นทำนี่นะครับเห็นไหมครับหญ้าแทนที่จะไถทิ้ง ก็ไปให้เขาเนี่ยนะครับเอาไปให้วัวนะครับแล้วผมก็จะได้ขี้วัวมาใส่ ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ด้วยอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับแต่เราก็จะ มีกินนะครับ เอาละเดินไปดูกันครับ น้อยนา เดินไปดูทางด้านนี้ครับ ปอเทืองครับที่มันเหลือจากปีที่แล้วนี่ครับก็ยังคงเหลือขึ้นมาบ้างอยู่นะครับ หญ้าขึ้นสวยแล้วครับแต่ก่อนนี้แบบ การที่จะหาหญ้าแบบนี้โอ้ยากครับ แต่หลังจากที่เราบำรุงดินไปด้วยปอเทืองเนี่ยเห็นไหมครับคุณภาพดินเริ่มกลับมาดีขึ้น ก็จะเป็นกันแบบนี้4 ปีครับ4 ปีผ่านไปอ้าว น้อยหนาของเรามาดูกันหน่อย ต้นนี้ นี่ครับสุกแล้วครับโอ้เห็นจับปุ๊บสุกพอดีเลยครับ นี่เอา จะกินให้ดูเลยแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะ มือฝั่งด้านนี้ติดดิน มีหนอนด้วย นี่ครับพอมันสุกก็จะเป็นแบบนี้เละๆนะครับรสชาตินี้จะหวานนะครับ ถึงแม้ว่าลูกมันจะไม่ใหญ่แต่ว่ามันจะหวาน เอาละนะครับ เหลือแค่นี้ครับมันเละ หนอนกิน หวานรสชาติหวาน ข้างบนเห็นไหมครับเยอะเลย ไหนอีก นี่ด้วย เก็บได้แล้วครับขนาดนี้ อันนี้ก็น่าจะเก็บได้แล้วครับ สุกแล้วครับนี่ เริ่มนิ่มๆแล้ว เจนนี้น่าจะกินได้นะครับ อันนี้ก็ รอก่อนครับ ทางด้านนู้นครับโอ้ สุกเยอะเลยครับ ถ้าไม่ได้มาวันนี้ถือว่าพลาดนะครับนี่สุกแล้ว นี่ วันนี้สุกจนเละเลยครับ นี่แหละครับ ผลจากการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผ่านไป4 ปี ก็เป็นไปดังที่เห็นเนี่ยแหละครับ ผมไม่ได้มีอ้อยไม่ได้มีมันแต่สิ่งที่ผมมีคือของกินนะครับ อยากกินอะไรก็ปลูกเอา ลูกเล็กจริงๆ ข้างบนครับลูกใหญ่เลย สุกแล้ว นี่ครับ ลูกขนาดนี้ขายกันตามท้องตลาดก็3 โล 100นะครับนี่ ยิ่งมันเป็นน้อยหนาพันธุ์พื้นบ้านแล้วมันจะเหนียวแล้วก็หวาน ครับ ถ้าเราเก็บช้าเนี่ยครับก็จะกลายไปเป็น อาหารของนกนะครับนี่ครับ โดนนกโดนพวก ค้างคาวกินแล้วนะครับ ประมาณนี้ นี่ทางด้านนี้เห็นไหมครับโดนเขากินละ สวนผมเนี่ยจะเป็นสวนที่เรียกว่ามันเป็นแบบ สมบูรณ์นะครับ พวกสัตว์นานาชนิดก็เลยเป็นแบบว่าโอ้โห เหมือนกับเซเว่นของเขาเลย อย่างนี้ก็สุกแล้วนะครับ เก็บได้แล้ว ส่วนตรงนี้อ้าวข้างๆกันเนี่ยอันนี้ก็ เป็นยังไงครับอันนี้เละละ ค้างคาวนกกินกันหมดละ ข้างบนสูงๆคงจะต้อง เก็บต่อไปแล้วครับนี่ สูงขนาดนั้นจะเก็บยังไงครับนู่นแล้วครับ เพราะว่ามันอยู่สูงนะครับ นู่นระดับปลายกล้วยเลยครับ ก็มีสมาชิกหรือแฟนคลับได้แนะนำเข้ามาครับว่าถ้าในกรณีที่ อยากจะให้ลูกมันโตให้ตัดออก นะครับเดี๋ยวปีนี้พอเสร็จสิ้นในเรื่องของการเก็บผลผลิตก็คงจะต้องมีการตัดออกนะครับเพื่อที่จะให้มันต่ำกว่านี้เราจะได้เก็บสะดวกด้วยนะครับ อันนี้แค่น้อยหนานะครับ ยังไม่หมดยังไม่หมดอันนี้แค่ ต้นสองต้น ยังเหลืออีกต้นที่เห็นแล้วกิ่งมันหักไปดูด้านนี้กันครับ มีบอดี้การ์ดประจำสวนผมมาด้วย ทางด้านนี้ ด้านนี้เป็นอย่างไรไหนดูกัน โอ้ โดนแล้วครับนี่ครับ โดนแล้ว ไม่ได้มาดูแป๊บเดียวเนี่ยครับ โดนกินซะแล้ว เก็บครับ ด้านนู้นก็ เยอะนะครับนี่เห็นไหมกิ่งโน้มลงมาเลยนะครับมีแต่ลูกมันนะครับนี่ ลูกขนาดนี้ก็ต้องเก็บแล้วครับนี่ ถ้าปล่อยไว้สักวันสองวันเดี๋ยว นกเดี๋ยว ค้างคาวนะครับก็จะมากิน ฝั่งด้านนู้นก็เยอะเหมือนกันครับ นี่ครับโอ้เต็มต้นเลยครับเห็นไหมครับมองขึ้นไป ก็จะเห็นแต่น้อยหนา เต็มเลย นู่นเลยครับ อย่างที่บอกครับว่า 4 ปีผ่านไปเนี่ยสวนผมก็จะเริ่มเห็นผลผลิตนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่า ผ่านไปนานเท่าไหร่นะผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าต้นไม้มันก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วผลผลิตมันก็จะออกทุกๆ ปี แต่ถ้าในกรณีที่ เราปลูกอ้อยปลูกมัน เราก็จะแบบทำแบบนี้ทุกๆ ปีครับ หมายถึงว่าอ้อยกับมันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่เป็นการปลูกแบบผสมผสานแบบนี้อย่างที่อธิบายไป มันอาจจะเหนื่อยหน่อยในช่วงของช่วงแรกๆ แต่ถัดจากนั้นโอ้อันนี้สุกครับ ได้กินแล้วได้กินแล้วนี่ครับ สุกจนเละเลย โอ้เน่าครับนี่ครับ กินไม่ได้แล้วครับ แบบนี้โยนทิ้งแล้ว เอาไว้ให้เขาเกิดต่อไปครับ เดินมาดูทางด้านนี้ครับ เช้านี้มาดูน้อยนา ของเรากัน นะครับต้นนี้เป็นอย่างไร เต็มเลยครับ ลูกเล็กๆครับแต่ว่าดกเต็มต้นเลย ตรงไหนที่สุกแล้ว นะครับตรงนี้น่าจะเก็บไปแล้วมั้งนี่ เยอะเลยครับ นี่ ปล่อยไว้ก่อนครับ ไม่รีบไม่รีบ แต่ดกจริงๆครับ กิ่งลูกเต็มเลยนะครับนี่ เพียบเลย นี่ ทางด้านนี้ก็เพียบเลย เห็นไหมครับน้อยนา ก็ปลูกแบบธรรมชาติแบบบ้านๆครับไม่ค่อยได้ มาดูแลอะไรเขาเท่าไหร่ครับ มันก็เลยเป็นไปอย่างที่เห็น นี่ อันนี้เก็บได้ละ อันนี้เก็บได้ยังปล่อยไว้ก่อน นี่ครับเช้านี้เห็นไหมครับได้ยินเสียงนกได้ยินเสียงธรรมชาติ เป็นอะไรที่สบายใจนะครับ หญ้านี่ขึ้นเขียวเลยทีเดียวครับ พอเข้าสู่ช่วงฤดูฝนเห็นไหมครับถ้าในกรณีที่ เราปลูกมันปลูกอ้อยประมาณ 7-8 เดือน เราก็จะกลับมาปลูกมันอีกแบบนี้ แต่ก็อย่างที่บอกครับว่า แต่ละคนก็ย่อมที่จะ ถนัดอะไรไม่เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบ ของแต่ละบุคคลผมก็ชอบแบบเนี้ย ปลูกแล้วอาจจะเหนื่อยหน่อยในช่วง 3-4 ปีแรก แต่สุดท้ายแล้วผลผลิต พอผ่านไปสักอีก 3-4 ปี มันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เป็นแบบนี้ นี่ครับ น้อยหนาน้อยหนา อันนี้ยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ ประมาณนี้เลยโอเคครับเช้านี้ พามาเดินชมสวนครับ ประมาณนี้ตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ยครับสตอครับสตอก็ปลูกไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ติดรากแล้วนะครับ ยอดใหม่แทงขึ้นแล้ว ประมาณนั้นโอเคครับเช้านี้ สวัสดียามเช้ากับสวนเกษตรผสมผสาน ที่ผ่านไป4 ปี มันก็ เริ่มเปลี่ยนแปลงให้เห็นแล้วนะครับอาจจะไม่ค่อยสวยมากครับแต่ก็เริ่มเป็นไปในทางที่ดี สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ ยังมองไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอที่จะมีกินบ้าง